นี้เราพามาเดินชมงานเกมนะครับที่ Bitec บางนากับงานที่ชื่อว่า
Garena World
จัด2วันนะครับ2วันคือวันที่31มีนาและ1เมษายนครับนี้เราก็มา
วันแรกเลย31มีนาครับผม
อยากรู้ว่าข้างในมีบูธเกมของใครมาที่อยากมากครับตามไปชมเลย
Yeah, let's go.
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น สูงครับสูงครับสูงกล้องครับกล้องไทยหน่อยสูงสูงปื๊ดเรียบร้อย
เดินต่อครับ
ว้าว
Wow.
จบไปแล้วนะฮะสำหรับงาน Garena World ครับผม
ครับแล้วก็พาเดินชมรอบๆงานนะครับไม่ได้โฟกัสบูธนะครับจะโฟกัสอยู่อย่างเดียวนะครับโอ้โหสาวๆแต่ Cosplay ที่แจ่มมากแจ่มทุกบูธเลยครับ
แจ่มจริงแจ่มแมวมาก
สุดๆ
เราก็ไม่ได้เดินเที่ยวเยอะนะเพราะว่าข้างในคนค่อนข้างเยอะจริง
คนเยอะนะครับแล้วก็เสียงดังแล้วก็มีการแบบว่า โหกิจกรรมมันเยอะแน่นมากครับ
ใช่แข่ง game กันทุกอย่างฮะ สำหรับงานหน้า สถานที่ไหนที่เราจะไปติดตามมาได้ครับครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
วันนี้อะไรเด็ดครับ วันนี้อะไรเด็ดสุด วันนี้อะไรเด็ดสุดครับ
ไม่พูดครับไม่พูดครับไม่พูดเลยครับ
ไม่พูด
พูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้
ไปพูดเดี๋ยวดูเอาครับเดี๋ยวดูเอาไม่พูด